ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำตู้แช่เบียร์วุ้นแบบยืนนะคะ ซึ่งมี สอง รุ่นที่แช่เบียร์วุ้นทั้งตู้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีประตูเดียวติดลบแปดนะคะ ทางด้านขวามืออันนี้ แล้วก็ สอง ประตูติดลบแปดทางด้านซ้ายมืออันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกคนนะคะมาดูตู้แช่ใกล้ๆ แล้วก็จะจะพาลูกค้านะคะ วนดูรอบตู้แช่ และตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะสรุปขนาดแล้วก็ราคานะคะของตู้ทั้งสองใบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะ เริ่มมาดูที่ตู้ประตูเดียวอันนี้นะคะ จะเป็นตู้แช่ติดลบแปดของรุ่นใหม่อันนี้นะคะ จะมีตัวกันไฟตก มีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอลแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดไฟแยกกันนะคะ ส่วนชั้นเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด ห้า ชั้นสามารถปรับระดับได้นะคะ เป็นรุ่นเทน้ำทิ้ง หน้ากว้าง หกสิบ เซนลึก หกสิบ เซนแล้วก็มีความสูง สอง เมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นติดลบแปดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราทำออกรุ่นออกใหม่มาก็คือจะไม่มีโชว์ด้านบนนะคะ จะเป็นหัวสีขาว มีตัวกันไฟตกอุณหภูมิดิจิตอลแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องเปิดไฟเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีพัดลมให้สองตัวนะคะ แล้วก็ชั้นวางปรับระดับได้ทั้งหมด สิบ มี สิบ ชั้นนะคะ แล้วก็เป็นระบบเทน้ำทิ้ง หน้ากว้างของตู้นะคะก็คือกว้างเมตรสิบเซนลึกหกสิบ แล้วก็สูง สอง เมตร แล้วก็ทั้งทั้งสองใบนี้นะคะ คือจะมีไฟในตู้ให้เลยค่ะ หน้าร้านของเรานะคะมี ห้า สาขาคือที่นี่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง มีที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสามนนทบุรีสายวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านเม้งซินที่อีก สอง ร้านค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามทางออนไลน์ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ตัว แอด แล้วก็โมเดิร์นคูพิมพ์เล็ก M O D E R N C O O L หรือทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตู้รอบๆกันเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
안 돼, 그만둬. 거기까지 해. 너 다가가면 나 정신 못 차려. 안 돼, 그만해. 꽃은 넣어둬. 그냥 좀 바람이 불게 놔줘. 왜 그럴까? 사람들은 그냥 봄 기운이 좋아 눈치 없이 밖을 나가는 걸까? 왜 이럴까? 뭐가 설렌다고 봄바람이 좋아. 내 맘도 모르고 다 불어. Flower sunshine 완벽한 하루 사실 너와 가릴 수 있다면 얼마나 좋을까? 좋아한다고 말하기가 아무 무서워서 내 곁에 맴돌고 있는 난 벚꽃도 뭐고 다 필요 없어. 나는 내 곁에 있고 싶어. 딱 붙어서 봄이 지나갈 때까지 다른 사람 다 사라져라.